เรามาพบกับชุดเครื่องเสียงไฮไลท์ที่สุดในงานที่มีคนถามถึงมากที่สุดครับ นั่นก็คือชุดแยกชิ้นของ INFINITY ครับ ชุดนี้เนี่ยประกอบไปด้วยลำโพงแยกชิ้น INFINITY 650C ครับ มูลค่า 9,950 บาทครับ บวกกับ sub box 10 นิ้ว M-AUDIO ครับ เป็น sub box ที่เบสหนักทรงพลังแต่ขนาดเล็กมากครับ มูลค่า 9,950 บาทครับ ทั้งหมดรวมกันเนี่ยลดทันที 10,000 บาทครับ เหลือเพียง 9,900 บาทเท่านั้นครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ ชุดนี้นะครับ ใครที่สนใจครับ ผมแถมทันทีครับ กับลำโพงแกนร่วม INFINITY ครับ 6530 ครับ มูลค่า 5,500 บาทครับ เท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยลดไปเลยครับ 15,500 บาทครับทุกท่าน ใครที่สนใจนะครับ พิมพ์คำว่า M99 มาที่คอมเมนต์นี้นะครับ ผมจัดให้พิเศษอีกเพียง 10 ชุดเท่านั้นนะครับทุกท่าน แถมไปเลยครับกับลำโพงบลูทูธ Monster ครับ ขนาดเล็กจิ๋วทรงพลังครับ เสียงแบบกระหึ่มมากครับ เพียง 10 ชุดเท่านั้นครับ พิมพ์คำว่า M99 มาที่คลิปนี้ครับ อย่าพลาดกันนะครับ ทั้งหมดนี้เพียง 9,900 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ พบกันครับกับงาน Mirage Expo 2025 ครับ ที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับทุกท่าน